เพจ บี เอ็ม Channel อย่าลืมกดติดตามข้อยเด้อพ่อใหญ่
สวัสดีครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ไข่ต้ม กับหน่อไม้กับแจ่วครับ มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ พี่น้องชาวลงชาวเลี้ยวอืม
พ่อใหญ่เลากำลังกินข้าวตั่วนี่ อู้ เลาเอิ้นว่ามาเด้อพี่น้องว่าซั้น สงสัยเอิ้นข้อยแหละ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ย้านบ่ทัน เด้อเด้อ ว่าเพิ่นสิมุนอยู่หั้นข้อยได้หยังกินน้อ เอ้าพ่อใหญ่
อืมมาในไหนไปในไหน
เห็นเจ้าว่ามาเด้อพี่น้องกินข้าวข้อยก็เลยมาพ่อใหญ่ ได้หยังกินน้อพ่อใหญ่
ไปว่าวพี่
บ่
ไปอัดคลิปลงเลี้ยว
บ่ โอ้ ทันละกินข้าวอยู่พ่อใหญ่
เอานั่งนั่ง
กินนำแหน่เด้อ
ไปนั่ง
นั่งนำแหน่
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
โอ้ย
ไปนั่งพูน
เอ้าบ่ อยากนั่งข้างๆก็บ่ได้เนาะ ขอนั่งนำแหน่เด้อ ป๊าด โอ้ย เห็นเจ้าเอิ้นว่ามาเด้อกินข้าวข้อยก็เลยมาพ่อใหญ่ ป๊าด เจ้าเฮ็ดคลิปเรียวคือกันบ่
เอ
ข้อย
อไม่ใหญ่
ข้อย ข้อยก็เฮ็ดคือกันพ่อใหญ่ เพจ บี เอ็ม Channel อย่าลืมกดติดตามข้อยเด้อพ่อใหญ่
โอ้ข้อยเห็นแวบๆอยู่
บ่ เพจเจ้าอิหยังเกาะ
อืม พ่อใหญ่ยันคนโก
บ่ โอ้ย เดี๋ยวข้อยไปกดติดตามเด้อ
อืม
อืม หิวข้าวเด้พ่อใหญ่ กินนำแหน่เด้อพ่อใหญ่
อืมเอาเอาเอา
ต้มหน่อไม้บ่
แมนแมน
ป๊าด
อืม
อัน อู้ แคบหมูเนาะ
อืม
อู้เป็นตาแซ่บคัก ต้มไข่ อุ๊ย
อืม
อีน้อยอยู่เรือนมักมักต้มไข่พ่อใหญ่ มันทันละกินข้าวคือกันลูกข้อยน่ะ
อืม
ข้อยขอไปให้อีน้อยแหน่เด้อไข่น่ะ
หืม
ไข่ต้ม ขอไปให้ลูกแหน่เด้อพ่อใหญ่
ข้อยยังบ่ทันได้กินจักหน่วยเลยเด้แม่ใหญ่
อีน้อยคือสิอยากพ่อใหญ่ มันมักกินไข่ต้มแหม
โอ้ยปานนั้นบ่พ่อใหญ่ว้า
ขอแหน่เด้อพ่อใหญ่
เอาถุงมาพร้อมบ่บัดนี้
<laughs>
เจ้าแม่นเจ้าเตรียมการมาแล้วบ่แม่ใหญ่
บ่ดอกพ่อใหญ่
โอ
หน่ว้ยหนึ่งคือสิบ่อิ่มเนาะ
ย
ขอสองหน่วยเด้อพ่อใหญ่
ว้ายสองหน่วยเลยบ่
เออ เปลือกมัน เอาขอสามหน่วยซะพ่อใหญ่เจ้าบ่ต้องกินดอกข้อยขอไปให้ลูกข้อยเด้อ
ข้อยยังบ่ทันได้กินเลยเดะแม่ใหญ่
มันทรงสิอั่นอยากกินไข่ต้มน่ะนะอ่ะกินกินพ่อใหญ่กินกินจักโมงแล้วพ่อใหญ่สายแล้วเนาะเอาข้อยปอกให้เจ้าพ่อใหญ่
โอ้ย ข้อยก็ปอกได้อยู่นี่
เอาข้อยปอกให้
นี่ข้อยปอกไว้แล้วนี่
บ่
อืม
หน่อไม้ต้มอีน้อยก็มักมักพ่อใหญ่เอ้ยข้อยขอเมือให้มันแหน่เด้อจักสอง
หน่อไม้ก็เอาอีกบ่เดะดิ
จักสองสามหน่อพ่อใหญ่โอ้ย
สองสามหน่อ
เออป๊าด
สองสามหน่อหรือสองสามกำ
หน่อไม้อยู่ห้วยบ่อยู่ห้วยอยู่นาบ่อืมเป็นตาแซ่บคักอีน้อยคือสิอยากไปโรงเรียนแล้วล่ะข้อยเมือก่อนเด้อพ่อใหญ่แซ่บๆเด้อ
อิหยังวะไข่ก็บ่ได้กินหน่อไม้ก็หยุมเอาบักหลายหนึ่งแม่ใหญ่โอ้ยเทิงกินเทิงห่อพี่น้องเคยเห็นบ่แม่ใหญ่อันเนี้ยโอ้ย